แต่มาเป็นวิดด็อกนะครับ
วีดด็อกครับ
ด้านบนครับโอ้โดนจับเข้ามาติด power cog ครับแต่ว่าด้วยความเป็นเบนนะโอ้ยหลับสู้เลยครับแล้วโดนด้วยนะครับเนี่ยมี
อ้าว
paralyzing cast รออยู่ในก๊อกที่ 2 ครับ body block ด้วยนะครับโอ้นี่ไงโดนเบดฟิรี่มาปั่นครับผมโอโลคลิปบล็อกเรียบร้อยกับ
Look at it go
first blood โดยแมชกาแล้วนี่ครับโดนตัว slow จากทางลิชไปครับแล้วไอเก้พยายามจะกด ward heal แล้วฮิวดูสเตลสเลชั่นครับโอ้นะฮิวแรงมากฮิวหนักมากครับโอ้ยเลือดแทบเต็มนะแต่โดน damage มาหนักเหมือนกันครับโดนวอยใส่หนึ่งทีพยายามจะช่วยเอเก้แต่ว่ามันฮิวเหลือเกินครับ Paralyzing Cast หนึ่งจังหวะหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับเป็น double kill ของนักโรกี้นะครับเจอแล้วครับแชปเนลมาแอสซิเนตซูมใส่ครับจะช่วยยังไงเนี่ยอุ้ยแรงมากหายเลยฮะ
โอ้ย
เอาแล้วต่อด้วยครับวอยไปแล้วไล่ยิงครับโดนแชปเนลครับเอา2ตัวสิครับแบบนี้ แล้วนี่ครับแมชก้าโดนใบโดน slow ครับฟักเข้าไปครับ2เลสครับนี่ครับผมมาไล่ข้างในครับโอ้ยนี่ฮะโดนอีลู
โอ้บัตเตอร์ทรานส์ฮะ
body block สวยงามฮะจากโลดาครับโอ้ยแต่มันบวกรวมกันขนาดนี้ครับอ๋อนี่กว่าครับโดนไล่ slow ครับโดนใบด้วยฮะแล้วปุ๊กปักปุ๊กปักครับ Battery Assault มาครับพยายามจะชาร์จครับแต่ก็เท่านั้นนะเยอะเหมือนกันแล้วนี่ตรงกลางโดนครับ S4 ครับโอ้ย
สเตนสูงสุด
Omni Slash เข้าไปครับแล้วนี่ครับมี Mekansm ว้าวนะแต่ว่าเบเฟอรี่มาครับตอนนี้ครับโอ้ยังเหนียวอยู่เอา
โอ้จุติกันแบบนี้
hook shot ว้าวอีกแล้วแล้วไงต่อครับอาร์ดีซีเดินมาผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับแต่ว่าโทรครับไปแล้วตอนนี้โลดาตกอยู่ในวงล้อมครับไม่รอดแน่นอนครับเป็นการมากันเยอะมากครับโอ้โหฮิวอันเดียวทำเสียเรื่องเลยฮะนะฮะแล้วนี่ครับรอจังหวะอยู่ครับล็อกเก็ตแบร์เช็คเจอปุ๊บแล้วจะเอาเลยไหมครับดึงเข้าไปใส่ทางตัวของแมสกาครับไม่มี
อ้าวฮุกเฟลครับ ฮุก
mana Battery Assault ครับแล้ว Assassinate ไม่หนึ่งทีแต่ข้ามไม่ได้ก็เลย cancel นะแล้วได้ถือว่าตรงกลางไปครับคุณผู้ชมนะ
มา
เบเกอร์ครับมาแล้วฮะตอนนี้จะยังไงก่อนดีครับนะพุ่งโดนพุ่งใส่ครับ S4 ยังมี heal อยู่นะตอนนี้นะใบใส่หน้านิกวอลไว้ครับตอนนี้ครับโอ้ Battle Trance มา Omni Slash โอ้ต้องตายแล้วช็อตนี้ครับเวลของทั้งสองทีมครับโทวอลอดกับชาโดฟีนอยู่ที่11ทั้งคู่
โดนสับครับ อ้าวฟีนกิฟครับ
อ้าวปีนกิฟครับโดนแล้วครับด้านบนครับคุโรกี้ครับแล้วเพื่อน
รอเพื่อนมาซ้อน
TP มาครับเป็นโทวอลอดครับไล่เวอร์ลิงแอคเลนไม่ทันนะโอ้โหมันวิ่งเร็วจากกระดอมโทเลโต้ครับเปิดในตัดครับไล่ตี
โอเฮสด้วยฮะ
damage ไปแต่ว่าโดนฟอสแบสครับแล้วแอสซิเนตมาครับวอยมาหนึ่งทีแล้วโดนแพ้หรือเปล่าปากเข้าไปครับเรียบร้อยไปแขนไม่น่ารอดเอาไอเกโดเลยฮะไล่
อ้าวสวยครับ
slow ไล่ใบครับเพื่อนน่าจะช่วยไม่ทันเอาปีนกิฟอย่างนี้เฮ้ยใช่เหรอแมชก้า
ฮุกช็อตครับ
โอ้ยแล้วนี่ครับเพื่อนมาแล้วครับตอนนี้เอาติด
ตายครับ
power cog ครับเอา power cog เด้งครับยังไงต่อครับโอ้หายครับเบนแอเกมา paralyzing cast แล้วเดดวอร์ดโอ้โหโดน stun กันทั่วหน้าครับแต่เนเธอร์เนี่ย
เดดวอร์ด
ulti ครับโอ้โหเนเธอร์สไตล์ครับนะหน้าสั่นครับนะทางชาโดฟีนก็เป็นศพด้วยครับด้านหลังจากกระนอไปไล่สับครับแต่ว่านี่ฮะโอ้อาดิซี่ไม่ตายนะครับนะไม่ได้ใช้อีกิทด้วยครับผมเมื่อกี้ 2-1 นะครับไล่สับตัวในสต็อกเกอร์ไปได้เราบิงก็มาไล่ยิงไอเก้ค้รับรอจังหวะไล่วอยแล้ว
โอ ดูแบบนี้
assassinate ไปครับโอ้ยเรียบร้อยครับ double kill จากอาดิซี่
ไปครับตรงกลางครับนะ โดนเรียบร้อยครับไพกาดครับไม่รอดครับ
โอ้แล้วสับครับสับครับเรียบร้อย
ลาบพนาศูนย์ครับจังหวะนี้ไพกาดครับยังไงครับ ตันไปแล้วนะจากวอยแล้วโดดสับไปกับโซริวเซนนะเพลงดาบล่องนภาฮอก hook shot มาบล็อกโดยคุโรกี้แล้วกดแล้ววิ่งไล่ครับจังหวะนี้โลด้าพยายามจะวิ่งหนีโดนคลิปวิ่งเฟียไปก่อนตามด้วยวอยและเรส1 2 3
มันเน่าอีกแล้วฮะ โอ้จับไปโอ้ฮุกก่อนครับ เอ้าจับเข้าไป2ตัวครับ <coughs> ความจริงสแลชมาครับ
โดนสับครับ
โอ้โหฮะ damage มาเต็มจริงๆนะแล้วไงต่อครับตอนนี้อ้าวนะฮะเลเฟียออฟโซมาระเบิดใส่อุ้ยเบนนี่ตัวไหลเลยฮะ <laughs> ตายอยู่ข้างบนครับผมนะ โอเค นะครับ ยังไงตอนนี้นะไม่น่ารอดครับไฟแกะ
โดนวอยไปครับ
ตายครับ
โอ้
โอเคนะครับ
และชาร์จออกไปครับโดนไล่ตีครับโอ้มีแมนเนสด้วยนะ และสปริเบเกอร์พยายามจะถ่าย RTC ให้ได้ครับโดน hook shot สวนไปอีกนะแล้วนี่คว้าครับยังไงครับโดนอาซาซิเนตนอนยิงซูมเข้าไปโอ้นุกหายไปเลยฮะ
เรียบร้อย
แนวหน้านุกหายไปแล้วครับแล้วจังหวะนี้ไอออฟกาดีครับยิงรัวๆแล้วเบนก็ไปอีกหนึ่งศพตามด้วยอาเกะ1 2 3ฮิตเท่านั้น อ่ะชาโด
โดน
ฟินกิฟครับ
ลองครับเอาปีนกิฟแล้วโหม่งกันแต่ด้านหลังดู minimap นะดู minimap นะดู minimap นั่นแหละครับโอ้โห
มาแล้วไม่โดนครับ
มาเป็นปีโป้เลยครับ double Skadi ครับเรียบร้อยเลยเควียมใส่จะตายครับโอ้ยโดนเดดวอร์ดครับโอ้ย hook ก่อนครับโอ้โหแล้วตายไปด้วยกันครับตายตกตามกันไปเลยครับแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวครับถ้าตัวนี้ตายก็น่าจะไปหวันครับเรียบร้อยครับอีกิฟครับแล้ว GG เลยครับ
GG ครับ GG แล้ว ไม่ไหวครับ โอ้
ไม่ที่เห็นว่าไมไลท์ที่กระตุกเพราะว่าใช่ FPS มันตกอยู่แล้วผมยิง2ช่องไงบอกแล้วนะครับ เอาไงดีวะวินาทีนี้
หรือจะให้ผม mirror ให้
mirror เลยเหรอ?